สวัสดีค่ะ ทริปนี้ TannieGo จะพาทุกคนบินลัดฟ้าไปเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น เป็นครั้งแรกที่แทนได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เมืองนาโกย่านะคะ และยังมาในช่วงของฤดูใบไม้เปลี่ยนสี แทนเลยไม่พลาดที่จะไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่เมืองโตโยตะ นอกจากจะเป็นเมืองที่ผลิตรถยนต์ยี่ห้อดังแล้ว ที่นี่ยังเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่ามีจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยที่สุดในภูมิภาคโทไคจังหวัดไอจิ เราสามารถชมใบไม้เปลี่ยนสีได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ที่นี่คือหุบเขาโครังเค หากพร้อมแล้วออกเดินทางไปกับ TannieGo กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ TannieGo ค่ะ ตอนนี้นะคะ แทนอยู่ที่สนามบินชูบุเซ็นทรัลนะคะ ที่เมืองนาโกย่าค่ะ เราจะมาดูใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะ ช่วงนี้กำลังสวยเลยค่ะ แทนจะไปดูที่เมืองโตโยตะนะคะ เดี๋ยวแทนจะไปหารถบัสนะคะ เดี๋ยวคือข้อมูลยังไม่ค่อยมีเลย เพราะว่าเรามาแบบ ปัจจุบันทันด่วนคือเร่งด่วนมากเลยนะคะ ทุกคน จะมีใบไม้เปลี่ยนสีที่เด่นๆ คือโครังเคนะคะ หุบเขาโครังเค แล้วก็ ที่เมืองโอบาระจะมีใบไม้เปลี่ยนสีพร้อมกับซากุระค่ะ เดี๋ยวยังไงเจอกันนะคะ นี่นะคะคือบรรยากาศของสนามบิน ชูบุเซ็นทรัลนะคะ ตรงนี้คือ Airport Bus นะคะ ซึ่งเดี๋ยวแทนจะลงไปรอรถบัสไปเมืองโตโยตะค่ะ หรือถ้าใครจะเข้าเมืองนาโกย่านะคะ แนะนำให้ขึ้นรถไฟนะคะเมเทสึ นี่คือรถไฟเมเทสึนะคะทุกคน นี่นะคะ Airport Station จากที่สนามบินนะคะ นั่งได้ 3 สายเลย นี่ใช้เวลาแค่ 28 นาทีเท่านั้นเองค่ะทุกคน ก็ไปขึ้นที่นี่ เราต้องขึ้นสายเมทัสึไลน์ นี่ค่ะ สะดวกมากเลยอะ นี่นะคะ รถไฟที่จะเข้าเมืองนาโกย่าค่ะ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย แนะนำนะคะ
เราสามารถจ่ายค่าโดยสารรถไฟด้วยบัตร IC Card หรือซื้อตั๋วได้ที่ตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติค่ะ ค่าโดยสารราคา 980 เยน ในส่วนของรถไฟ First Class นะคะ หรือ Sky Limited Express เราจะต้องจองล่วงหน้าที่สถานีและจ่ายเพิ่มอีกคนละ 450 เยน จากราคาค่าโดยสารรถไฟธรรมดาค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแทนลงมารอรถบัสอยู่ที่ป้ายหมายเลข4แล้วค่ะนี่ ที่เขียนว่า toyotashi คือ แทนยังไม่ได้ไปเข้าเมืองนาโกย่านะคะแทนจะไปที่เมืองโตโยตะก่อนซึ่งเป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่มีชื่อเสียงของจังหวัดไอจินะคะ ที่แรกก็คือหุบเขาโครังเค อีกที่ที่2นะคะก็คือโอบาระซึ่งจะมีซากุระแล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีขึ้นพร้อมกันนะคะยังไงเดี๋ยวลองไปติดตามนะคะว่าแทนจะเดินทางไปยากลำบากแค่ไหนเพราะว่าสายรถบัสเนี่ยมันไม่ได้มีตลอดเหมือนเมืองอื่นๆหรือเมืองใหญ่ๆนะคะก็คือเราต้องไปให้ทันเวลา ขอบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่เร่งด่วนแทนซื้อตั๋วประมาณสัก2อาทิตย์แล้วก็เดินทางเลยค่ะ คือบางอย่างเนี่ยก็ยังข้อมูลยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็อาศัยถามเจ้าหน้าที่หรือว่าถามคนเดี๋ยวยังไงเจอกันที่เมือง toyotashi ค่ะ
ตอนนี้แทนอยู่บน Airport Bus ที่จะไปเมืองโตโยตะแล้วค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 15 นาที ค่าโดยสาร 2,100 เยน เราสามารถจ่ายค่าโดยสารด้วยบัตร IC Card หรือจ่ายด้วยเงินสดกับคนขับตอนลงรถได้เลยค่ะ ตอนนี้แทนมาถึงเมืองโตโยตะแล้วค่ะ หลังจากฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมนะคะ แทนต้องรีบออกมาขึ้นรถบัส นี่คือจุดขึ้นรถบัสไปโครังเค อยู่ใกล้กับโรงแรมที่แทนพักนิดเดียวเองค่ะ หากไม่ทันรอบนี้ต้องรออีกหลายชั่วโมง รถบัสมาแล้วตรงเวลามากๆเลยค่ะ
Pay after
IC カードをお持ちのお客様は、入り口読み取り部分で確実にタッチをお願いいたします。IC カードをお持ちでないお客様は
after ขวาเลยพี่ ขวาเลย ค่ะตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่รถบัสสาย 61 นะคะกำลังจะเดินทางไปโครังเคค่ะ วันนี้แทนเดินทางเป็นวันธรรมดานะคะรถจะมาทุก 2 ชั่วโมงแทนขึ้นรอบประมาณสักเที่ยงเศษๆอะค่ะใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาทีค่ะเดี๋ยวเจอกันที่โครังเคนะคะทุกคนค่ะนี่คือรถบัสนะคะที่เรานั่งมาจาก toyotashi นะคะตอนนี้เราถึงโครังเคแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะโครังเคมาไม่ยากเลยนะคะเนี่ยทุกคนคือมาง่ายมากเลยอะแต่ว่ารอบรถบัสอาจจะน้อยนิดนึงตอนนี้ใบไม้กำลังแดงเลยค่ะเดินเข้าไปอีก100 เมตรเหรอคะทางเข้า
ที่นี่จะมีการจัดงานเทศกาลชมใบเมเปิลนะคะ ที่หุบเขาโครังเค ช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปีค่ะ ภายในงานจะมีร้านขายอาหารและร้านขายของที่ระลึกมากมาย เดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศด้านในก่อนแล้วค่อยออกมาหาอะไรทานกันนะคะ
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของโครังเคนะคะ ตอนนี้คนเยอะมากๆเลยอะ แต่สวยเดี๋ยวเราเริ่มไปเก็บบรรยากาศตอนนี้กำลังมีแสงเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแทนอยู่ตรงหุบเขาโครังเคที่อยู่ด้านหลังค่ะกำลังช่วงพีคเลย ใครมาที่ นาโกย่านะคะ ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีแนะนำค่ะ แวะมาที่โครังเคค่ะ มาไม่ยากเลยค่ะ
หุบเขาโครังเคเป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่อยู่ในภูมิภาคโทไคเมืองโตโยตะจังหวัดไอจิค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวติดอันดับต้นๆของญี่ปุ่นในเรื่องของทัศนียภาพ วิวสวยๆของธรรมชาติที่งดงาม โดยเฉพาะในช่วงของใบไม้เปลี่ยนสีแบบนี้
บรรยากาศกำลังดีคือแบบเย็นสบายมากๆอู้ดูหัวปิวเลยอะ โอเค เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน สวยมากเลยอะ บรรยากาศที่โครังเคนะคะ โชคดีมากเลยนะคะ มาช่วงนี้ คือมันเริ่มพีคแล้วอะ สวยสวย
ตอนนี้แทนยืนอยู่บนสะพานไม้สีแดงไทเกะสึเคียวนะคะ เป็นแลนด์มาร์คในหุบเขาโครังเค ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูป สะพานนี้มีความยาว 155 เมตร กว้าง 12.2 เมตร มีความโดดเด่นในด้านของสถาปัตยกรรมที่สวยงาม เป็นสะพานที่ทอดยาวพาดกลางแม่น้ำโทโมเอะ กับวิวใบไม้เปลี่ยนสีที่อยู่สองข้างทาง
นี่นะคะคือโครังเคค่ะทุกคน สวยมากๆ อยากให้เพื่อนๆมาดู เห็นด้วยตาคือสวยกว่า ในภาพเยอะเลย โอเค เดี๋ยวได้เวลาไปทานอาหารแล้วค่ะหิวละ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยแทนจะมาดูใหม่เพราะว่าเขาจะมีการจัดงาน light up ด้วยนะคะ นี่ คน เรากินราเมง ท่ามกลางใบไม้เปลี่ยนสีครับ ราเมงร้อนๆกับบรรยากาศฟินๆนะคะทุกคน น่ากินมากๆ เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะ ราเมงร้อนๆท่ามกลางธรรมชาติใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ที่โครังเค
ทานอิ่มแล้วไปเดินย่อยชมใบไม้เปลี่ยนสีกันต่อเลยค่ะ ด้วยวิวสวยๆของทิวเขามีแม่น้ำโทโมเอะไหลผ่าน กับฉากสวยๆของต้นโมมิจิ หรือต้นเมเปิลญี่ปุ่นจำนวนมากกว่า 4,000 ต้น และพันไม้ต่างๆหลากหลายสีสัน เรียกได้ว่าที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นช่วงเดือนไหนๆนะคะ หรือฤดูอะไรที่โครังเคก็มีความสวยงามของธรรมชาติที่แตกต่างกันออกไป เรียกได้ว่าสามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียว
ถ้าใครเอารถมานะคะ สามารถมาจอดบริเวณใกล้ๆได้นะคะ มีจุดจอดรถเยอะพอสมควร แต่ว่าถ้ามาช่วงพีคนะคะ ก็อาจจะเต็มที่ท่านเห็นนะคะ ที่จอดรถประมาณ 600 หรือ 700 เยนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แต่เรานั่งรถบัสมาสบายกว่า ไม่ต้องหาที่จอดรถ ไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมัน เพราะว่ามันมาไม่ยากเลยทุกคน แค่เรารักษาเวลาดูรอบรถก็คือจบ นี่ สวย
ช่วงที่มีการจัดงานเทศกาลชมใบไม้เปลี่ยนสีที่โครังเคจะมีการแสดงมังกี้โชว์เกือบทุกวันวันละหลายรอบด้วย แวะมาให้กำลังใจน้องลิงกันได้นะคะ
はい、それでは皆様お待たせいたしました。笑いと感動、スリル満点、伝統芸能猿回しモンキーショー、スタートです。はい、ありがとうございます。お集まりいただきまして誠にありがとうございます。
ของขายของเนี่ยเกาลัดไง
เนี่ยเขาขาย
พี่จะว่าไม่หนาวไม่หนาวอะควันออกปากอะจ๊ะ
เออเย็นแล้วอะ
เออ
มันไม่หนาวแต่มันเย็นไง
อืม
มันจะเยือก
ข้างในมีเป็นอะไรอ่ะเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยจะเดินสำรวจ
อะไรเนี่ย ตรงนี้เหลืองเชีย อ๋อเขานั่งกินตรงนี้ไม่มีที่นั่งอีก
โอ้ยมีลูกชิ้นด้วย
ไอ้ดังโง่มันแป้งเปล่า
อ๋อไม่ใช่ลูกชิ้นบ้านเราเหรอ
ไม่ใช่เนี่ย
อ๋อตายแล้ว
โซบะเพียบเลย
เราก็นึกว่าลูกชิ้น
เขามีมุมนั่งกินมุมนี้อีก มีมันหวานด้วย ขายของกินน่ะเหรอ ตัวเนี่ย ของที่ระลึกเปล่า ข้างในสวยนะพี่ แต่ว่าอันนี้น่าจะต้องเสียเงิน เออ แค่ถ่ายข้างนอกยังสวยเลยนะ
นี่คือทางเข้าพิพิธภัณฑ์ซันชูอาสึเกะยาชิคิที่ตั้งอยู่ในหุบเขาโครังเค ภายในจะมีการจัดแสดงบ้านเรือนที่อยู่อาศัย และวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชาวท้องถิ่นในอดีตนะคะ โดยนักท่องเที่ยวนั้นสามารถเข้าชมและร่วมทำเวิร์กช็อปกิจกรรมต่างๆได้ ใครมีเวลาลองแวะเข้าไปชมกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเรา อยู่ที่ Life Up นะคะโครังเคค่ะ รอจนถึงมืดเลย
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแทนอยู่ที่ Life Up นะคะของโครังเคค่ะ เรายังอยู่ที่เดิมค่ะ ก็คือรอชมไฟนะคะ โครังเคยามค่ำคืนนะคะทุกคน สวยใช่ไหม สวยงามทั้งกลางวันและกลางคืนเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปดีกว่า มุมนี้เนาะ
ใช่ มุมเนี้ยดีสุดแล้วลูก
นี่สวย
ได้เวลากลับกันแล้วค่ะ นี่คือจุดขึ้นรถบัสกลับเข้าเมืองโตโยตะนะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่เราลงรถตอนขามาค่ะ คนเยอะมาก
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แทนเดินทางกลับมาที่โตโยตะแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปที่พักแล้วค่ะทุกคน แทนพักอยู่ที่โรงแรมเมทัสึนะคะโตโยตะโฮเทล
แทนขอพาทัวร์ห้องพักกันสักหน่อยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับคนที่จะมาท่องเที่ยวในเมืองโตโยตะ นี่คือบริเวณล็อบบี้ของโรงแรมค่ะ
มีโซฟา แล้วก็ วิว โอเคนะเนี่ย ห้องพัก ก่อนภายในห้องพักนี่ มีชากาแฟ แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟด้วยนะเนี่ย แล้วก็ตู้เย็น ตู้เย็นมีอะไรให้บ้าง <coughs> ตู้เย็น ไม่มีน้ำให้ อ๋อมีน้ำให้2 ขวด นี่ เอาน้ำแช่ พี่แช่ไหม มี น้ำ2 ขวด
ตู้เสื้อผ้ามีอะไรบ้าง ไม่มีอะไร ตู้เบ้อเร่อเลย ก็มีรองเท้า เรามาถึงห้องพักกันนะคะ ประมาณ2 ทุ่มนะคะทุกคน นี่ โอเค สะดวกสบาย ก่อนพร้อม
ลงจากรถบัสนะคะที่มาจากสนามบินก็ถึงโรงแรมนะคะใช้เวลาเดินก็คือประมาณสัก 70 เมตรเท่านั้นเองนะคะใกล้ๆอยู่ด้านหลังที่จอดรถเลย สะดวกมากแล้วก็นั่งรถบัสนะคะ สาย 61 นะคะ จากที่ป้ายรถบัสซึ่งเดินไปประมาณสัก 50 เมตรนะคะ ไปที่โครังเคใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาที แต่ว่ารถติดมากค่ะทุกคนเพราะว่าถนนที่เดินทางเนี่ยมันแคบมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะโครังเคเป็นยังไงบ้างคะทุกคน ถ้าใครมีโอกาสมาที่เมืองโตโยตะหรือว่ามาเที่ยวที่นาโกย่านะคะ ต้องแวะมาให้ได้นะคะ เพราะว่าสวยมาก เราสามารถชมใบไม้เปลี่ยนสีทั้งช่วงกลางวันและก็กลางคืนอย่างที่แทนทำวันนี้นะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แทนจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ ติดตามตอนต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe TannieGo ด้วยนะคะพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ